ได้ครับพี่
ผมรู้สึกว่ายุคนี้ เพิ่งมีการสมรสเท่าเทียมเนาะ
ใช่ครับ
การสมรสเท่าเทียมเพิ่งผ่านไปครับอาจารย์เพิ่งเราได้สมรสเท่าเทียมกันแล้วทั้งหมดแล้วคราวนี้ ที่เราได้ยินทั้งหมดที่ผ่านมานะครับ เรามักจะบอกว่าคนที่เป็น LGBTQ ครับมักจะถูกว่าว่าเกิดมาแบบนี้ก็คือบาปตั้งแต่เกิดละ
ใช่ครับ
เหมือนผิดถูกตีตาผิดตั้งแต่แรกแล้ว แล้วการที่ ขยับมาในสมัยนี้ทุกคนยอมรับ
ใช่ครับ
ได้สมรสเท่าเทียมแล้วในทางธรรมเนี่ยครับ เราถือว่าเกิดมาผิดแบบนี้แล้วเราผิดทางธรรมด้วยไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับ
จะผิดไม่ผิดเนี่ยพระเจ้าให้วัดจากศีลห้า ศีลห้าเนี่ยเป็นเกณฑ์วัดบุญวัดบาปวัดความผิดความถูกหรือกุศลกรรมบท10ก็ได้วัดดีวัดชั่วคำถามคือการเกิดเป็น LGBT เนี่ยหรือการที่เราชอบเพศเดียวกันเนี่ยคำถามคือเราผิดศีลห้าไหม5ข้อเนี่ยมีอะไรผิดไหมการที่เราคบเพศเดียวกันเนี่ยฆ่าสัตว์ไหมลักทรัพย์หรือเปล่าประพฤติผิดในกามหรือเปล่าพูดโกหกไหมดื่มสุราไหมถ้าเราไม่ได้ผิดใน5ข้อนี้ก็ถือว่าไม่ได้ทำอะไรผิดเพราะนั้นไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรคำถามคือเฉพาะเขาเรียกว่าเจาะจงเฉพาะตัวบ่งชี้เพศเนี่ยมันก็เป็นเพศหญิงเพศชายอยู่แล้วมันไม่ได้ผิดจากเพศแต่แค่ใจเขาเนี่ยอาจจะมีความชอบที่ไม่เหมือนคนอื่นเขาเรียกว่ารสนิยมใช่ไหมรสนิยมความชอบแตกต่างกันดังนั้นพระพุทธเจ้าวัดบุญวัดบาปเนี่ยไม่ได้วัดจากเพศสภาพไม่ได้วัดจากชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรแต่พระองค์ทรงวัดจากเกณฑ์ของธรรมชาติของโลกคือหลักสัจจะก็คือถ้าทำผิดก็เรียกว่าผิดทำถูกก็เรียกว่าถูกดังนั้นไม่ว่าจะเพศไหนก็ตามถ้าทำผิดจากศีลห้าก็ผิดเหมือนกันทำถูกในศีลห้าก็ได้กุศลเหมือนกันดังนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรเกี่ยวกับว่าทุกคนเนี่ยต้องเดินอยู่บนพื้นฐานของหลักสัจจะความจริงไม่ว่าจะเพศอะไรก็มีความทุกข์จากการเกิดการแก่การเจ็บการตายการพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักด้วยกันหมดทั้งสิ้นเพราะนั้นไม่ว่าใครก็ทุกข์ไม่ว่าใครก็สุขจะเพศไหนก็สุขก็ทุกข์เหมือนกันหมดทุกคนดังนั้นการเป็นเพศใดก็แล้วแต่ถ้าไม่ได้ทำบาปย่อมไม่บาปดังนั้นถ้าทำบาปย่อมบาปทุกคนเนี่ย มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นต้นกำเนิดมีกรรมเป็นที่ตั้งอาศัยจะกระทำกรรมใดไว้ก็เพราะผลของการกระทำของตนเองจะเกิดเป็นอะไรก็แล้วแต่ทำอาชีพการงานใดพ่อค้าแม่ขายอยู่ในวรรณะใดก็ตามผิวพรรณแบบไหนก็ตามนั่นก็เพราะกรรมคือการกระทำของตัวเองแล้วเรื่องของกรรมเนี่ยมันคือผลของการกระทำจะเกิดเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นผลของการกระทำเรียกว่าวิบากแห่งกรรมที่ต้องเผชิญเพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยเวลามีเขาเรียกว่าเราชอบเพศเดียวกันเนี่ยมันก็เป็นวิบากของเขาที่เขาต้องเผชิญกับจิตใจที่เป็นแบบนี้ก็เป็นวิบากแต่คำถามคือเราสามารถที่จะระงับยับยั้งจิตใจตัวเองได้ไหมสามารถระงับยับยั้งได้เช่นเราเลือกที่จะชอบหรือได้เลือกที่จะไม่ชอบก็ได้เลือกที่จะปฏิเสธหรือเลือกที่จะเข้าหาไปทำผิดก็ได้เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของเราเองถ้าเราทำดีผลย่อมออกมาดีถ้าเราทำเลวผลย่อมออกมาเลวดังนั้นไม่เกี่ยวกับเพศสภาพเกี่ยวกับใจพระพุทธเจ้าบอกว่าตัวมโนกรรมคือใจเนี่ยให้ผลหนักที่สุดถ้าใจ ประทุษร้ายคือทำผิดคิดเลวคิดชั่วมันเลวมันชั่วตั้งแต่ในใจแล้วเดี๋ยวไอ้ผลของความเลวความชั่วที่เริ่มต้นในใจเนี่ยมันจะออกมาทางกายและวาจาด้วยสุดท้ายมันก็นำไปสู่ความผิดดังนั้นไม่ว่าจะเพศไหนสามารถคิดดีได้ไม่ว่าจะเพศไหนก็สามารถคิดชั่วได้ดังนั้นความเลวความชั่วไม่ได้เกี่ยวกับเพศสภาพแต่เกี่ยวกับความรู้สึกนึกคิดทางใจแล้วส่งผลออกมาทางกายและวาจาจนนำมาซึ่งความทุกข์ร้อนแก่ตนเองได้มันก็คือผลของการกระทำของตนเอง
โอ้โหขอเสียงตบมือหน่อยได้ไหมครับ
ทัดใจมากเลยครับอาจารย์เมื่อกี้นี้เนาะ
ผมว่าเป็นอีกหนึ่งคำตอบที่รู้สึกว่า
แผ่นกล้อง
LGBT เดี๋ยวนี้ก็เยอะนะครับแล้วก็จริงๆเขาก็ไม่ได้ผิดเนาะที่เขาเกิดมาแบบนี้แต่ว่าทุกคนเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะทำได้
ใช่ครับใช่ อ่าถูกต้องครับ ถูกต้องครับแล้วก็เป็นการทำดีเท่านั้นด้วยนะครับทีนี้เป็นคำถามสืบเนื่องกันครับอาจารย์คือ ผมส่วนตัวผมเนาะผมอยากทราบว่าการที่ LGBTQ หรือว่ากฎหมายสมรสเท่าเทียมอะครับถ้าให้คนเพศเดียวกันแต่งงานกันได้ทีเนี้ยครับมันจะมีคำถามที่ว่าแล้วเขาจะมีลูกด้วยกันยังไงมันจะเป็นการตัดโอกาสของเด็กที่จะมาเกิดในอนาคตไหมอาจารย์มีแนวคิดหรือความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ไม่นะทุกอย่างเราต้องยอมรับตามความเป็นจริงบอกว่าสัตว์โลกเนี่ยเป็นไปตามกรรมเสมอ ดังนั้นถ้า ใครทำวิบากกรรมมาในการที่จะไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์มันก็ไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์มันไม่เกี่ยวกับว่าการที่ไปสมรสเท่าเทียมแล้วจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้คนเกิดหรืออัตราการเกิดมันลดน้อยถอยลงประเทศหลายประเทศที่เขาไม่ได้ผ่านสมรสเท่าเทียมกันแบบเนี้ยในหลายๆประเทศก็เป็นสังคมผู้สูงอายุอย่างเช่นญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเขาก็อยู่ในสังคมที่เป็นคือหลายคนในปัจจุบันน่ะแม้แต่คนที่เป็นเพศปกติเนี่ยที่เป็นผู้หญิงผู้ชายก็ตามเนี่ยสุดท้ายแล้วหลายคู่เขาก็ไม่ได้อยากมีลูกเพราะว่าอะไรเพราะเขารู้สึกว่าการมีลูกมันเป็นความทุกข์อ่ะมันเป็นบ่วงอ่ะอย่างพระพุทธเจ้าตอนสมัยที่พระองค์ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะอย่างเงี้ย วันแรกที่ ลูกของพระองค์ประสูติขึ้นคือลูกบุตรชายเนี่ยเกิดขึ้นคนแรกเนี่ยพระองค์จึงตั้งชื่อลูกของตนว่าลาหุนลาหุนเนี่ยแปลว่าบ่วงและพระองค์อุทานเลยว่าบ่วงเนี่ยได้เกิดขึ้นแล้วคือบ่วงลัดลังของพระองค์บ่วงลัดชีวิตของพระองค์เนี่ยทำให้พระองค์มีความทุกข์ไหนใครบอกดูซิว่าใครกล้าพูดว่าเกิดมาเนี่ยเมื่อมีลูกเนี่ยแต่งงานมีลูกแล้วเนี่ยใครบ้างไม่ทุกข์เพราะลูก มันทุกข์ด้วยกันทั้งนั้นแต่มันอยู่ที่ว่าจะทุกข์ตอนไหนทุกเวลาใดเมื่อมีการเกิดปรากฏความทุกข์ย่อมเกิดขึ้นในโลกตามมาด้วยดังนั้นหลายคนเนี่ยในวัยรุ่นในปัจจุบันเนี่ยเลือกที่บางคนมีลูกคนเดียวพอแล้วไม่ไหวแล้วลูกคนเดียวก็ลำบากลำบนไหนจะหนี้สินไหนจะภาษีสังคมไหนจะต้องส่งลูกให้ตัวเองเรียนโรงเรียนดีๆแล้วการเงินการทองเศรษฐกิจทุกวันนี้มันก็ไม่ได้ดีตามในรายได้มันไม่ได้มากพอต่อการที่เราจะเลี้ยงดูลูกเราเองอ่ะให้มันดีพอมันก็เลยมีวลีว่าถ้าเราไม่พร้อมอย่าเพิ่งมีลูกให้มีลูกเมื่อพร้อมก่อนคำว่าพร้อมเนี่ยมันต้องพร้อมทั้งกายวาจาใจพร้อมทั้งองค์ประกอบทางด้านการเงินการงานชีวิตรักครอบครัวมันต้องพร้อมหมดเราในฐานะของการเป็นสามีภรรยาเราพร้อมไหมที่จะมีลูกไม่ใช่ว่าเรารักกันแล้วอยากมีครอบครัวสมบูรณ์บริบูรณ์เราต้องดูด้วยว่าคำว่าสมบูรณ์บริบูรณ์ในชีวิตเราเราเลี้ยงดูเขาให้รอดปลอดภัยได้ไหมเราสามารถทำให้เขาเนี่ยมีความประสบความสำเร็จในอนาคตได้ไหมสามารถสนับสนุนส่งเสริมเงินการทุนการเรียนเนี่ย ให้เขาสามารถมีความสุขมีคุณภาพของการใช้ชีวิตในปัจจุบันเนี่ยได้พร้อมไหมเพราะฉะนั้นต่อให้ไม่มี LGBT ในโลกนี้เลยไม่มีคนที่ชอบเพศเดียวกันในโลกนี้เลยการเกิดมันก็มีโอกาสจะลดน้อยถอยลงได้เพราะคนมันเริ่มมองเห็นความทุกข์เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วมันจะไปโทษว่าเอ้ยไอคนที่เขาชอบเพศเดียวกันทำให้เกิดอัตราการเกิดน้อยลงไม่ใช่แล้วจะถามว่าถ้าคนในประเทศไทยบวชมากขึ้นล่ะ มันจะให้พระไปเอากันเหรอมันก็ไม่ใช่ไหมล่ะจะไปให้ไปเสพกามกับผู้หญิงก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหมสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่สามารถเสพกามได้มันก็ตัดช่องทางในการมีลูกไปกลุ่มหนึ่งแล้วอ่ะพระแล้วส่วนหนึ่งนะไหนจะแม่ชีอีกล่ะแม่ชีนี่เยอะกว่าพระอีกนะนั่นก็รักษาพรหมจรรย์เหมือนกันแล้วจะให้ไปมีเพศสัมพันธ์กับใครอ่ะสุดท้ายก็ตัดไปอีกกองหนึ่งอีกแล้วคนที่อยากจะขึ้นคานอ่ะหาแบบไม่อยากจะมีชีวิตเพราะรู้สึกลำบากลำบนต่อการมีลูกอย่างเงี้ยนั่นก็ตัดออกไปอีกกลุ่มนึงอีกที่เขาไม่อยากบางคนบอกไม่อยากมีผัวอีกเห็นเพื่อนมีผัวเยอะแยะแล้วลำบากลำบนเหลือเกินมีผัวแล้วก็ไปนอกใจไปประพฤตินอกใจไปทำอะไรก็ไม่รู้วุ่นวายไปหมดอย่างเงี้ยทำให้ตัวเองเขามีความเดือดเนื้อร้อนใจอย่างเงี้ยเขาก็เลิกมีไปอย่างพวกเพย์บอยเอ่ยพวกอะไรต่างๆนานาที่ไม่อยากมีอยากใช้ชีวิตแบบวันหนึ่งคืนหนึ่งไปวันเขาก็ตัดจากการมีลูกเพราะเขารู้สึกว่ามันเป็นความทุกข์ในชีวิตเขาเพราะฉะนั้นอย่าไปโทษว่าเป็นเพราะว่าเขาสมรส เท่าเทียมกันพอเป็นเพศเดียวกันมาคบกันแล้วเท่ากับว่ามันจะปิดโอกาสในการเกิดนั่นเป็นวิบากกรรมของประเทศชาติบ้านเมืองนั้นหรือเป็นวิบากกรรมของคนในครอบครัวนั้นที่เขาเนี่ยในการเลือกที่จะไม่มีเพราะฉะนั้นไปโทษกลุ่มคนเหล่านี้ไม่ได้
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ เป็นคำตอบที่ฟังแล้วรู้สึกสบายใจ